เวลา 15:56 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามในการบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสในงานวันกรมพระปรมานุชิตชิโนรสซึ่งวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามร่วมกับชุมนุมภาษาไทยภาควิชาภาษาไทยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้น เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสผู้ทรงเป็นรัตนกวีและรัตนบุรุษของชาติไทยและของโลกสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรมานุชิตชิโนรสเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชประสูติแต่ท้าวทรงกันดารหรือเจ้าจอมบรรดาจุ้ยทรงเป็นอธิบดีสงฆ์องค์ที่สองของวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและสมเด็จพระสังฆราชเจ้าพระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงพระปรีชาแตกฉานทั้งทางคดีโลกและคดีธรรมทรงพระนิพนธ์วรรณคดีอันทรงคุณค่าต่างๆไว้เป็นจำนวนมากโดยองค์การยูเนสโกประกาศยกย่องให้ทรงเป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมระดับโลกประจำปีพุทธศักราช 2533 จากนั้นผู้แทนพระองค์มอบรางวัลการประกวดและแข่งขันวิชาการทางด้านภาษาและวรรณคดีไทยปีนี้มีการจัดการประกวดและแข่งขันต่างๆได้แก่การประกวดเล่านิทานประกอบการแสดงการประกวดอ่านร้อยแก้วการประกวดอ่านทำนองเสนาะและการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการ